ครับสวัสดีครับช่างดล Master Car ครับวันนี้ช่างดลพบปัญหาในรถ Mercedes-Benz นะครับ W140 นะครับมีปัญหาเรื่องระบบเกียร์ automatic รุ่นนี้นะครับจะมีเกียร์อยู่ 2 รุ่นเกียร์ 4 speed และเกียร์ 5 speed ก็คือรหัสเกียร์จุด4กับจุด5คันนี้เป็นรหัสเกียร์จุด4มาด้วยอาการรอบสูงครับแล้วมีอาการกระตุกเช้าๆเข้าตำแหน่งเกียร์ถอยหลังเกียร์ไม่จับต้องรอให้เครื่องยนต์ร้อนก่อนเกียร์ถึงจะทำงานต้องยกเกียร์เพื่อตรวจสอบและพบปัญหาครับคือผ้าคลัตช์ ล่อนรถคันนี้นะครับเคยผ่าเกียร์ซ่อมมาแล้วแล้วก็เปลี่ยนผ้าคลัตช์บางแผ่นเบรกแบนนะครับในตัวหม้อคลัตช์จับไม่สมบูรณ์จะต้องซ่อมหม้อคลัตช์ด้วยนะครับแล้วก็ต้องผ่าสมองเกียร์เพื่อล้างทำความสะอาดและเช็คลูกสูบภายในสมองเกียร์หรือวาล์วบอดี้ด้วยคันนี้เลขไมล์เพียง 200,000 กิโลเศษๆ แต่เกียร์ automatic เสียซะแล้ว เพราะผู้ใช้รถไม่ค่อยได้ถ่ายน้ำมันเกียร์ครับถ้าดูแลดีนะครับจะต้องใช้งานได้ไม่น้อยกว่า 500,000 กิโลนะครับแนวทางการซ่อมสำหรับ Mercedes-Benz คันนี้นะครับ2วิธีด้วยกัน วิธีแรกคือหาเกียร์เชียงกงมือ 2 จะหายากสักนิดเพราะรถอายุเกิน 20 ปี นะครับวิธีที่ 2 คือการโอเวอร์ฮอน อะไหล่มีทุกชิ้นนะครับสำหรับ Mercedes-Benz นี่คือข้อดี นะครับเพราะนั้นสามารถซ่อมได้นะครับอย่าลืมนำรถที่คุณรักนะครับเข้ารับบริการดูแลบำรุงรักษาระบบเกียร์ด้วยการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เพียงเท่านี้ครับระบบเกียร์ automatic ของคุณจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานนำรถเข้าไปดูแลตามคำแนะนำที่ช่างดลแนะนำนะครับ